บ้านไปลักถ้วยก๋วยเตี๋ยวมางุ้มใส่หัวรถ มึงสุดที่ล่ะ
คือหยัง
มึงเคยเห็นมันม่วงซุ่มก็เห็นตกรถละหมาแล่นเหยียบบ่
โอ้นี่บอกมันหวานญี่ปุ่น
อุ้ย เฮ้ยทั้งเถ่าทั้งเตบเสพ
จังแต่ถ้าบ่สดใสเดี๋ยว
ทั้งเถ่าทั้งบ่สดใสทั้งบ่สดชื่น ไอ้เจ้
หยัง
มึงเบิ่งอีอยู่ข้างติล่ะ
เป็นจังได
มึงเบิ่งมันใส่สุดติล่ะ
คือหยัง
กูว่างูเหลี่ยมอิ่มหมาบานเนี่ย จังซี่ก็เอิ้นคนติสา
เอากะคนคนคนบัดเนี่ยบัดโตได้นั่นแหละเอี้ย
โอ้ยคนกับคนขาโพดจนว่ามุนมันนี่แหม่ มึงเบิ่งผมมัน
เป็นจังได
บอกเขาเว้าเด้อคันกูเป็นหวีนะ
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
กูแขวหักลาดเลย กูบ่มีกระจิตกระใจที่ไปหวีหัวมันได้ดอกกูเบิ่งแล้ว
กะสิว่าหวีแน่ติเนาะ
เฮ้ยทรงผมกูว่านหมอยหมาเอาโลด
โอ้ย อีห่าเจ็ดหัวมึงเอ้ย
อิหยัง
หมาบาดแม่มึงติมีหมอย
เอาคนติดหีบ้านแม่มึงหนวดติฮัน
วะ
เถียงเฮ็ดหยังเถียงเพื่อหยังเถียงซอยเขาเฮ็ดหยังมันบ่แม่นธุระของเจ้าของ
แม่
เขาบอกจุดประเด็นเถียง
ขอโทษนะคะ ผมหอมหอมหุ่นดีๆแบบเนี้ย ทานชูรสอร่อยอร่อย
แม่มึงได้ผัวใหม่ถึงเจ้าหัว
อากะหัวย่อยๆมันแม่
มันก็เย้ยกู
เอามันย่อยๆจะว่าหยัง
มันมาอยู่ใกล้กูดีอย่างหนึงเนี่ย
ดีจังไหน
กูจอยลงกระหม่องเลย มันย่อเย้ยกูมึงไม่ได้ยินที่มันเว้านะ
มันบอกว่าจังไหน
ขอโทษนะคะ
เออขอโทษ
ผมหอมๆแบบเนี้ย
เออหอม
หอมกระเทียบกับฉี่ซีกอะ หุ่นดีๆแบบเนี้ย
หุ่นดี
ดีกระเทียบกับข้วยอยู่เฮี้ยนกูนะ ประโยคสุดท้ายต่ำใจกูแห้ง
มันมาอย่างประโยคสุดท้าย
ทานชูรสอร่อยอร่อย
เอามากะสิแซ่บอยู่ต้นชูรสแม่
กินก็ได้กินแต่ตาสดาอิโนโมโตะบ่ได้สิแตกน้ำเขาดอก
เอาไปยังมาขึ้นมาได้กินอายุน้องมาโต
มันแสบกว่า สา
ไม่หยัง
มึงเบิ่งสังขารมัน
เป็นจังได
ย่ำฝนตกฝนลงมันเข่าห่มเป็นน้ำหมูจะเทียบ่
เอามันเป็นคนกะสิหูจักไงเขาห่มอยู่ตัว
เบ้าก็เบ้าได้กันกูเป็นโฮมเนอะ
เป็นจังได
กูได้ย้ายหนีจากข้อมัน
โอ๊ย เสียใจแล้วค่ะ ผมว่าไม่สิทธิ์หนีฉันค่ะ
ไม่หนีบ่ได้กูก็อยู่ลมทับข้อมันอยู่หั่นละวะ
ไปไปใส่ได้เสีย
บ่ถือกับกูให้
ยับมาพี่ อีภาคลงเลียดลงอย่างมึงก็แหงปล่อยบ่เป็น คนบ้านตัวแหงมาหลายอีผีกินซีนเมือง เป็นนะมึงย่างน้ำก้นกูนี่เขาจังมาได้เต็มสบเต็มปากซุมือกูย่างไปใส่มาใส่ไม่แต่ผู้ทวงกูว่ากูคือกินตลาพูดลา
ไง กินตลาพูดลาพะนะ
กินตลาหรือกินแต่หมา
อีห่ามึงเอ้ย
อีกระถอยเถ่าบ้านไผ่ล้อมเมียงว่าปี กูมาสร้างแท้กูมาเสียดายแห้งแม่มึงเบงกูมึงออกมาแต่ได้ทองแท้กูจะบอกตรงๆเลยนะคันกูเป็นแม่มึงกูจะยุ่มหีหักความมึงขาดต้องออกมาท่านในสุดคนอีปอ
เฮ้ยอีหามเอ้ย อีหากะเทยเผา มาดูไง มึงสมัครคักมาแน่แท้ฮะมึงว่าพี่น้องมึงมาหลายติ ได้กูได้ได้กูเอาติ ไอ้เนาะ ขวาตาหน่อยๆใส่จักบาทซับปนอ
อีสา อีสา
ไม่หยังใหญ่
มึงเคยเห็นบ่
เห็นหยัง
คนคือกันสิฆ่ากัน
นี่บอกมันว่าผู้ให้ตัวกันนะ เดี๋ยวให้ถามไม่ถอด
บ้านดูไฟไงเป็นทั้งสี่มาทุกคนบ่
เอียนวันมาแต่ใส่ก่อ
ว่าปี
อู้เฉพาะคือหนังกวางว่าปีแล้วสู่
กวางก็คือกองว่าปี
คือหยัง
กองเพน
อีดีเนี่ยคนแต่ละจังหวัดนี่น่าสิคืออันนั้นอันนี้นี่ใครแดแต่หนองบัวลำพู
อันนั้นบรพูคือหยัง
คือคนอยู่
กวางก็คือ
คือหยัง
ตลาดหวยเดือ
อีปอบมึงมึงจะมากูคือหนองว่ากับว่าเราเปียง
คันได้เว้าใส่คนนั่นน่ะ
อะไร
อีปอบมึง กูบอกให้มึงใส่สุดสีนี่จังเจีย
ไม่เคยเห็นเลย
มาพาก็ไปเบิ่งหมอลำจะมาหาโสกันอยู่นี่
ไปเบิ่งคณะไหน
หมอลำเสียงวิหค
ถอดเกือบกูแล้วกูจะตบแฉวอีฮาเนี่ยด้วย เอามันออกมัน32เหลี่ยมแล้วนะ
สิไปตบแขวเราเห็นอีหยัง
คณะใบมามีติมึงยังจะไปเบิ่งเสียงวิหค
เอาเมื่อนี้แถวละแวกนี่หมอลำเสียงวิหคเล่นไกลที่สุดและที่สำคัญปีนี้เพิ่นกำลังปัง
ปังหรือพัง
ปัง ปัง ปอปลาแม่อากาศงองูปัง
พัง
ปังปัง
พังพัง
ปังปังปัง
โอ้ย มึงกับพังน้ำกูรถไปยัง มันเสียเอียงกระซังหรือสิปังสิพังเอียงกระซังมันสิเล่นอยู่ละแวกไหนกระซังแม่นเล่นอยู่ล้อดังกูกูก็บ่ไปเบิ่งเสียงวิหคน่ะ
เอาไปหยังเจ้าก็สิว่าไปเบิ่ง
เสียงคือฉี่
ไว้
เสียงผู้ใดอยู่นี่คือฉี่
เสียงหัวหน้าคณะมันนั่นดิ
หัวหน้าเพิ่นมีสองคนเสียงมวนกระดอ
ทั้งสองเลยแบบมีหากระเสียงคือกันเมิด โดยเฉพาะเสียงนกพงศกร
เป็นยังไงเสียงนกพงศกร
กลัวมือบีบดากไก่ยังห้องมวนกันนั่นเลย
เสียงขี้ไรมันหวาน
ป๊าดมาบอกว่าให้เกียรติเพิ่นคักแน่แท้
เอียง
ย่างหน่อยๆไก่เกียรติไปซื้อเพิ่นนั้นเป็นหยังเพิ่นน่ะเหลี่ยมยาบยาบเพิ่นทั้งข้างไฟพุ่นน่ะ
เฮ้ย กันเราซื้อกูขึ้นคนหลายกว่านี่12เทียน
เดี๋ยว เอาซื้อไหนขืนคนเสียหลายก็นี่
หมอลำขวัญใจแม่กำนันแพใจเกินร้อย
เอา คือมาวากำนันแพเสียงวิหค
กูมาปล่อยสิริชัย ก็มาตีไว้ยังไม่ใหญ่
ป๊าด ปากมึงจะเว้าใส่ไม้อีกตั้งหาก
เอาถือไม้กับเอาใส่ไม้ตัวสิห้องใส่หลักกิโลพุติเก
เว้าใส่ไม้กูกับบ่ได้ว่าดอกจะได้เว้าเต็มศพเต็มปากว่ามักบ่อยสิริชัยเดี๋ยวนี้เฮาอยู่น้ำนกพงศกรมึงเข้าใจบ่
เอาอยู่ซื่อๆไม่ได้มาก
มักบ่มักก็ต้องบอกว่ามักเพราะว่าเฮาอยู่น้ำเพิ่นอาศัยเพิ่นหาเงินหาคำอยู่ซุมื้อนี้
เอากูจะจกตายอีห่าออกมาเหยียบเหรียญมันก็ได้
เป็นยังอีกมัน
มักบ่มักก็ต้องมักจังไดการมักของคนมันบ่สามารถที่บังคับกันได้เด้มักไผมักมันเจ้ามักจังซี่ข่อยมักจังซี่เจ้าจะมาบังคับข่อยมักจังซี่จังไดแต่แม่เจ้าบังคับให้เอาเมียเจ้าคือบ่เอา
เอาเป็นบ้าติสิมาบังคับกูเอาเมียจังไหนกูบ่ได้มักผู้หญิงแหม่
เอาก็คือกันกับข่อยบ่ได้มักนกพงศกร บ่รักษา
แม่ง
คันกูหนีได้กูหนีแต่โดดอะไรนี่
เอาเจ้าคือบอหนี
หนียังไงเขาเอาสมุดรถกูไปเขาไฟแดนครับ
อู้ เดี๋ยว
ยัง
รถว่องเขา20 คัน30 คันคือบอกไปเขา
เขาไปเขาเมื่อเดียวเหลือแต่ของกู เดี๋ยวนี้มาวนเอาน้ำกูอีกแล้วขอลองอ้อนวอนน้ำกูอีกคันหนึ่งแล้ว
คันไหน
เขียวเขียวจอดอยู่หัน
มันจะได้พ่อ300พระอีจง
ขั้นเผาทานต้น
เนี่ยกูว่ากล้าโอนนะคันโอนเขาไปเขาแล้ว
เบ้าอยู่นี่มักใจเกินร้อย
แน่นอน
ก็คือเบ้าเรื่องใจเกินร้อยนี่หูแจ็คเบิร์ด
ผู้จักเหมิด
เป็นแฟนคลับพ่อเตี่ย
โอ้ยกูแฟนคลับตัวยงหนึ่งในบ้านเอบีอีปอบมึง
ไม่อยากบ้านเอบี
บ่แอนเด้
ป๊าดให้คอยถามนะคะ
อย่าง
มือว่านใจเกินร้อยเรียนใส
โอ้ยงานพระเจ้าใหญ่องค์เตอร์วัดปากแซงจังหวัดอุบลราชธานี
ป๊าด รถ
ข้อมูลแน่น
ข้อมูลแน่นแล้วมือนี่ใจเกินร้อยเรียนใส
วัดสากกำแพงใหญ่บุญเดือน3อำเภอปะอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
มืออื่นใจเกินร้อยเรียนใส
มือนอยู่จัตุรัส
จัตุรัสชัยภูมิให้คอยถามได้บัด
เนี่ย
มืออื่นว่องเฮ้าไปใส่ก่อน
จับ
โอ๊ย
ที่หากินหัวมึงเอ้ยบ้านโคกสีอำเภอย่างตลาด
เออบ้านโคกสีว่าคณะอื่นกูใส่ใจอยู่คณะนี้กูบ่ค่อยใส่ใจ
เอาก็มาใส่ใจคณะเจ้าของ
ได้สาระ
อู้ ใหญ่
ไปเพิ่งใจเกินร้อยดีกว่า
เออคัดไปใจเกินร้อยมุข่อยขึ้นสิไปแล้วบ่ได้ดอก
มึงค่าอย่างบัน
แม่
เอามุข่อยซีคนมามีเงินจากบาท
โอ้ยถูกปฏิสักกามาคบกับกูเนาะอีคุ้ยมึงเอ้ย
เอาลูกกับพิษมัน
ภาษาเงินเหมารถบ่มีนะ
บ่มีเงินเหมารถ
เดี๋ยวกูโทรบอกแม่กู
อะโทษเห็นหยัง
ขายเข่ามาเหมารถ
โสปานานา
ว้าย
อาจจะสี่คัดไปใจเกินร้อยเจ้าเลี้ยงมุข่อยบ่
คันไปเจอกันร้อยมีตัวไหนกูจะซื้อสู่กินหมด
เยี่ยม
คัดข่อยพาไปเบิ่งเสียงมีหกเด้
บ่ได้สิแตกของกูดอก
เยี่ย
ขันไปเบิ่งหมอลำมื้อนี้สิมีปัญหากับผัวบ่คะ
ใครผัว
เอากับบักเสกนั่นเด้
บุ้ยหัวย่อเย้ยเจียว
บ่เสียงหัวอีเหลียงกู เว้าเรื่องผัวได้ไปเบิ่งขานั่งให้อยู่ขอบสาคุ้มตาแลพร้อม
เอาผู้ใดตีมัน
ถึกศอกหลังสวนของกูนี่จ้า
ป๊าดมาอยู่นี่มึงมาข้ายานหัว
ปาดท้อคันศูนย์มาแต่พอกูก็เอินมูได้กูจะบอกให้
อาจารย์เสียไปใจก็ร้อยก็เลี้ยงพวกข่อย
แน่นอน
โอเคอีจุงมึงอย่าหันนี้จากศาสตร์เด้อไปวัดคือกันเป้าเดินแทกไป
แต่กูถึกตีก็เพราะเจ็บตัวเห็นดากเออ
บ่เปิดกับเปิดกับปวดชุมือกับว่าเปิดป่านนี้
เข้าไปเลย อีกระเทยเบาหวาน ถ้ามีกระเทยเราเข้าอ่ะนะ วุ่นบอกวุ่นไม้กับครอบครัวมือนะสูนี่
เศร้าหายเศร้าหาย
เสาไห้
อย่าปาก
มึงเป็นยังแพ้
กูควรเสีย
มึงความเสียย้อนกูตีหมูมึงสำนีจริงนะ
กูควรเสีย
เศร้าบ่ มึงเศร้าบ่เศร้า
ฮึบไป
เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ ฮึบ เกือบเลยแหละ กูตีปากแดงเอาได้นี่
มีปานปล่อยลมโลดบาด
อย่าง สม สม กูเห็นมึงหน่อยเถอะเนาะ
คือบ่เห็นหลายๆ
โอ๊ย อีห่านี่จะไปหาเถียงเขา
ต่อปากต่อคำดีหลาย
บ่ได้ต่อ ก็เว้าใส่ซื่อ
โอ้ย ซื่อๆ ดู
โอ้ มึงนี่เนาะ
กูละ
เอาไป ถ้ามึงจะเป็นแท็กซี่เด้อแพ้ นี่ข้าวของมึงนี่กูฟ้าวหลาย กูเก็บมาให้ได้ซ้ำนี่ล่ะ
เออ เออ
ถ้วยซ้ำน้ำมากอดอยู่บ้าน มึงก็ไปขนเอาเด้อ
นี่เป็นคนเอาหยัง มีแต่กะคู่กับหม้อ
มันสิกะคู่กับหม้อหรืออิหยังกะซ่าง กางเกงในกะขาดตากอยู่ห้ามึงก็ไปเอา
กางเกงใน กางเกงในขาดบ่เอาดอกเอาไว้ มึงดมย้ำกินอ่อนกู
โอ้ย กูมาเมื่อยกับมึงเถอะเนาะ
มึงเมื่อยกับเจ้าเมื่อยแล้วก็ดังดาไป
โอ้ย อย่าเถียงเขา
บักแพ้มาหูบ่
บ่รู้แล้วว่าท่านบอกกู
ให้กูว่าจะค่อยเป็นหยัง
เอ้ย กูเว้าหยังกูก็ผิด
มึงหูบ่
เออ ห่วย
โอ้ย มึงอยู่ซื่อๆ บ่
อันอยู่นะมึงมานี่ กูบ่ได้ฮักมึงจักหน่อยได้เด้แพ้
มึงว่ากู มึงอยู่นำกูให้หยังนะ
กูล่อใส่เงินมึงซื่อๆ มึงจำไว้ มึงหูบ่
เอ้ย ปวดร้าว
มึงให้เงินกูมาเทื่อละ 2,000 3,000 4,000 5,000 กะซ่าง เป็นหมื่นกะซ่าง
เออ
กูเอาไปตีกะหรี่กับบักแม็กน่ะ
เออ
บักอาจารย์แม็ก มึงจำไว้
นี่ล่ะ นี่ล่ะคือเหตุผลที่กูอยากเป็นกะหรี่ กูเหยียบคอมึง
บอกยังไปบ่สำนึกเลย
เออ ปวดร้าว
บักแจ๊ค กูจิสีเหี้ย
เสียงใส่ได้แต่กินหนึ่งปรับปรุง
ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป มึงกับกูจบกัน
เออ มึงก็บอกคือหมาเลยบักไร